สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ vatemax Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ rank F กันนะครับผมซึ่งเป็น Mganga นั่นเอง มาเริ่มกันที่ Passive Skill ของ Mganga นะครับ ทุกการโจมตีไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ หรือว่าสกิลใดๆโดนฮีโร่ศัตรูก็ตามยกเว้น ulti นะ มันจะทำให้ศัตรูติด stack พิษนะครับผม ยิ่งมีหลาย stack มากขึ้นก็จะยิ่งเผาแรงนะ ต่อมาคือสกิลที่1นะครับเป็นการวางบ่อพิษจะทำให้ศัตรู slow นะครับสกิลนี้สามารถเก็บได้ 2 บ่อนะครับผมใช้ในการเพิ่ม stack อย่างรวดเร็วก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ในจังหวะโซนเพื่อให้อีกทีมไม่สามารถเดินผ่านมาได้ ดีเฉพาะกับตัวที่มันขาตายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวที่แบบโดดไปโดดมามันก็เล่นยากนิดนึง ซึ่งอันเนี้ยเป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ meta ปัจจุบันมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เอาละต่อมาคือสกิลที่2นะครับเป็นการปล่อยพลังเวทไปด้านหน้านะครับผมจะทำการ heal พันธมิตรแล้วก็ทำ damage ใส่ฮีโร่ศัตรูนะ พันธมิตรจะได้รับการ heal และ stack heal นะครับผมส่วนศัตรูจะได้รับ stack พิษนั่นเอง ก็ถ้ายิ่งมีหลาย stack นะครับก็จะยิ่ง heal แรงมากสำหรับพันธมิตร แล้วก็ทำ damage เผามากสำหรับฝั่งศัตรู ต่อมาคือสกิล ultimate นะครับเป็นการระเบิดเพื่อ burst damage ออกมานะครับผมหลักการเดียวกันกับสกิลที่ 2 เลยนะ ถ้าสำหรับพันธมิตรจะ heal แต่ถ้าเกิดสำหรับฝั่งศัตรูจะเป็นการระเบิดพิษค่อนข้างรุนแรงเลยนะ ถ้าเกิดศัตรูมี stack บนหัวเยอะๆเนี่ย stack มันจะระเบิดแล้วก็แรงมากขึ้นไปด้วยนั่นเอง ในทางกลับกันถ้าพันธมิตรมี stack ไอ heal บนหัวเยอะๆเนี่ยก็คือ stack 5มันก็จะ heal ได้แรงมาก ส่วน rune ก็ Spirit Desolate Stain เหมือนเดิมนะครับ เหมือน mage ปกติเลย ส่วนพลังแฝงผมใช้เซตประมาณนี้นะครับ ส่วนไอเทมก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆไม่ตายตัวนะเรื่องไอเทม เอาละครับมาดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัว Mganga กันนะครับผมเป็นฮีโร่ rank F นั่นเอง คือตัวมันเนี่ยมันมีประสิทธิภาพนะ แต่ว่าตัวมันมี mobility คือน้อยมาก หรือเอาจริงๆ มันก็ไม่มีสกิล mobility เลยนะครับ นอกจาก flicker ตอนในช่วงต้นเกมนะครับ อัพ1ไว้ก่อนนะ เพราะว่าจะมี stack ได้ถึง 3 ครั้งด้วยการอันนี้ buff มานะครับผมถ้าเกิดเห็นคลีออกมาก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมห้อยไว้เม็ดนึง จริง ๆ ไม่ห้อยจะคุ้มกว่านะครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยน คือตั้ง rune นี้ไว้นานมากแล้วเราไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนสักที ตอนนั้นช่วงลองผิดลองถูกกันเนาะ เอาละครับ หลังจากนี้ก็รีบเคลียร์กลางไวแล้วก็เดินไป gank กับเพื่อนนะครับ เล่นเหมือน mage ปกติเลยนะ แต่ว่าเรามีโอกาสสูงนะครับที่จะโดน gank เองได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดินทางที่ปลอดภัยหน่อยนะครับ ถ้าเกิดโดนชาร์จเข้าถึงตัวขึ้นมาเนี่ย โอกาสรอดของเราก็ค่อนข้างต่ำกันเลยทีเดียว ส่วนพลังแฝงเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดเอาเป็นโล่ได้ก็ดีนะครับ เพราะว่าตัวของ Mganga มันค่อนข้างบาง แล้วตัวต้องเข้าปะทะบ่อย ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็แล้วแต่ผู้เล่นเลย แต่จริงๆนะตัว Mganga มันไม่ค่อยจะถูกหยิบมาเล่นบ่อยๆอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าประสิทธิภาพตัวมันมันค่อนข้างจะด้อยกว่า mage ตัวอื่นๆนะ ที่ชัดๆเลยก็คือในเรื่องของ CC นะครับ ตัว Mganga มี CC แค่ slow อย่างเดียวเท่านั้น ที่เหลือก็จะเป็น damage นะครับ แล้วก็จุดเด่นของมันเนี่ยมันสามารถ heal เพื่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวมันมันเหมือนตกสเกลไปที่ support ซะมากกว่า ทั้งๆที่ตัวมันก็เป็น scale mage นะ แต่พอเอาตัวมันมา support มันก็ทำได้ไม่สุดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มี stun เลยนั่นเอง ก็กลายเป็นว่าตัวเนี้ยมันดูไม่สุดสักทางเลย แต่ถ้าเกิดออกเป็นสาย damage สุดโดยไม่ได้สนพลังป้องกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างแรงมากๆตัวหนึ่งนะ heal แรงอีกต่างหาก แต่ก็นั่นแหละครับ มันค่อนข้างที่จะไม่ safe เท่าไหร่นะ เพราะว่าโดนฝั่งตรงข้ามทะลวงเข้ามาล้วงทีเดียวอ่ะ ก็มีโอกาสรอดน้อย ก็พยายามอยู่แนวหลังนะครับ แล้วก็สาด skill เข้าไปในวง fight เรื่อยๆ ก็พอนะครับ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเข้าไป trade นะครับ ถ้าศัตรูอยู่เป็นหมู่จริงๆ แต่ถ้าอีกฝ่ายเป็น fighter damage ไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วของเรานำพอประมาณมานิดนึงนะ ตัวเราจะสามารถ heal สู้ได้นะครับ เว้นแต่ว่าอีกฝั่งออกกันเวทแบบ full option ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นทรอยเป็นไกอาอะไรพวกนั้นก็อย่าเข้าไปยุ่งเด็ดขาดเลยนะ ในเกมนี้เราก็จะมีตัวป่าเป็น mage อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในเกมนี้ฝั่งตรงข้ามจะออกเป็นไอเทมกันเวทค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเราจะเล่นลำบากตามไปด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามออกไอเทมกันเวทเยอะๆ เขาก็จะโดน damage กายภาพแรงจาก carry เราไปนะ ความยากของตัว Mganga อยู่ตรงนี้นะครับ ในจังหวะเข้า fight เนี่ยเราเป็นคนเปิดค่อนข้างลำบากนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเปิดดื้อๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ถ้าเกิดในช็อตนี้ไม่ใช่ซิปนะครับ ผมบอกเลยว่าเละเป็นโจ๊กแน่นอนนะเนี่ย damage ของตัวเรามันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นการต่อ damage เวทไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการเผาพิษเรื่อยๆ เบาๆ คือมันเหมือนเบาๆนะครับ แต่จริงๆมันแรงนะแต่ว่าเราต้องจ่าย damage ฟรีๆอยู่แนวหลังจะเกิดผลสูงสุด แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนเปิด fight แล้วเอาตัว take อย่างนี้เลยเนี่ย ตัวเราจะไม่มี skill หนีแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย ก็ประมาณนี้แหละครับ มันไม่มี stun ไว้ป้องกันตัวเลยสักนิดเลยนะครับ บ่อพิษเนี่ยมันแค่ slow นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง 30% เขาเดินผ่านมาดื้อๆได้เลย แต่ถ้าถามผมนะ scale damage ของตัว Mganga ไม่ได้แย่นะครับ มันจ่าย damage เป็นหมู่คณะแล้ว damage เรื่อยๆเนี่ยมันค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวในช็อตนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถจ่าย skill ได้ฟรีแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะ คือเข้าไปตีติดชาร์จไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วกด ulti ตรุ่ม บอกเลยว่าตัวบางๆเนี่ยหายในชุดเดียวเลย แต่ใน team fight จริงๆนะครับ มีโอกาสน้อยมากนะครับที่เราจะสามารถจ่าย damage แบบนี้ได้ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเจอเป็น fighter ที่ของพอๆกัน แล้วเขาไม่ได้ออกของกันเวทนะครับ เราสามารถยืน trade damage กับตัวพวกนั้นได้เลยนะครับ ถ้าเกิดของพอๆกัน อันนี้ไม่นับฟลอเรนติโนนะครับ เพราะว่าตัวนั้นเป็น damage เรื่อยๆและ burst ด้วยแต่ถ้าศัตรูมีทอยหรือไกอาไม่ควรจะยืน trade แบบนี้นะ เพราะว่าตัวเราจะแพ้ damage แน่ๆสำหรับตัว Mganga นะครับในช่วงกลางเกม ถ้าเกิดเรามีลด cooldown เยอะๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องกลับบ้านก็ได้นะครับสาด skill 2เล่นไปเรื่อยๆนะครับเราก็รีเลือดกลับมาเต็มได้เหมือนกัน แต่อันนี้ยกเว้นไว้นะ คือถ้า mage ฝั่งตรงข้ามเป็นแบบซาต้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเหลือเลือดประมาณครึ่งหลอดต้องกลับบ้านนะครับอันนี้ผมลืมไงชะล่าใจไปหน่อย เจอเขาเดินผ่านมาในจังหวะที่เราเหลือครึ่งหลอด เข้าระยะทำการของตัวซาต้าพอดีเลยนะครับเขาสามารถเข้ามาได้ป้อมได้ดื้อๆเลย ก็ประมาณนี้แหละครับเหลือครึ่งหลอดคือตายชัวร์แน่ๆจริงๆตัวมันค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ ความยากของมันก็คือการเดินไปเติมให้ถูกที่ถูกเวลาใน fight นะครับผม แล้วก็ต้องไปยืนอยู่ในที่ที่ถูกต้องที่ไม่โดนล้วงด้วยนะนี่แหละความยากมันอยู่ 2 อย่างนี้ ด้วยตัว skill มัน mechanic ไม่ค่อยเยอะนะครับ คือยิ่งสาดโดนศัตรูได้ยิ่งดี แล้วก็ skill 2เนี่ยใช้ให้โดนเพื่อนและศัตรูพร้อมๆกันได้ยิ่งดีนะครับ ก็ในเกมนี้ 2 ชิ้นแรกผมออกเป็นอากอนี่กับตัดเลือดนะครับ เพราะฉะนั้น damage ของเราจะยังไม่ค่อยเฟื่องฟูนะ แต่ว่าถ้าเกิดมีของเต็มทุกช่องเมื่อไหร่แล้วมีไอเทมเจาะเวทด้วย ตัวเราจะแรงมากๆ ก็ถ้าจังหวะนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะครับสาด skill 2 เล่นไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ เลี้ยง stack ให้เป็นเลข 5 อยู่บนหัวตัวเองนะเผื่อจังหวะฉุกเฉินจะได้กด ulti heal ได้ แต่ถ้าเกิดดูเหมือนไม่มีประเด็น fight เกิดขึ้นเร็วๆนี้ คือเป็นจังหวะที่เพื่อนกลับไปรีเลือดรี mana อะไรก็ปล่อยไปก็ได้นะครับแล้วค่อยกลับไปเซตกันใหม่เนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ พยายามเคลียร์ creep ไว้สูงๆนะครับ จะทำให้ทีมตัวเองได้เปรียบ ก็อย่างแรกแหละจะได้ vision จากฝั่งศัตรูใช่ไหมล่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเรา fight แพ้จริงๆ เราตาย 5 ขึ้นมา ถ้าเกิด creep ฝั่งเราดันอยู่ อีกทีมก็ไม่สามารถจบบ้านเราได้ใช่ไหมล่ะ แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดเรา fight ชนะ อีกทีมตายหมด 5 แล้ว creep เราดันพอดี เราก็สามารถจบเกมนั้นได้เหมือนกัน ข้อดีของการดัน creep ก็ประมาณนี้ ก็ในการดัน creep สำหรับตัว Mganga นะครับ มันเป็นตัวที่มี mobility ต่ำใช่ไหมก็ต้องดู minimap แม่นๆหน่อยนะครับ อย่างในช็อตนี้ผมออกมาเคลียร์สูงนะครับ เพราะว่าศัตรูโผล่ใน map หมด 5 ตัวเลยนั่นเอง บน 3 ตัวข้างล่าง 2 ตัวอะไรประมาณนี้ผมเลยกล้าที่จะออกมาเล่นกลางพุ่มขนาดนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดศัตรูยังไม่โผล่เนี่ยอย่าล้ำออกมาเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าอาจจะโดนดักได้นี่แหละครับเป็นข้อดีของการดัน creep ไว้สูงๆนะ เพราะว่าศัตรูจะต้องออกมาเคลียร์ creep ก่อนแล้วก็โชว์ตัวให้เราเห็นนั่นเอง อันนี้แหละคือความได้เปรียบด้าน vision ก็ในช็อตนี้นะครับศัตรูพยายามดันบ้านเรานะครับ ก็พยายามปาบ่อพิษเข้าไปให้โดน creep ให้มากที่สุดนะ แป๊บเดียวเราก็เคลียร์ creep ได้แล้ว และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ พยายาม stack ไว้บนหัวศัตรูให้เยอะมากที่สุดนะครับ แล้วค่อยกด ulti มันจะออกมา damage ค่อนข้างรุนแรงกันเลยทีเดียว ถึงแม้ตัวเราจะไม่ค่อยหวือหวานะครับ แต่การจ่าย damage เรื่อยๆเนี่ยใน team fight ถ้าเกิดยิ่งยื้อนานทีมเราก็จะยิ่งได้เปรียบนะ แต่ใน team fight สมัยนี้เนี่ยมีแต่ฮีโร่ damage หนักๆเป็นสาย burst ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Mganga มันค่อนข้างเล่นลำบากนะ ตัวอย่างเช่นใน team fight ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแรสเป็นเพนหรือเป็นคาเฟนี่นะครับ มันจ่าย damage แบบตรุ่มตรุ่มตรุ่มแป๊บเดียว คือ team fight มันเกิดขึ้นไวมากแบบว่า 2 3 4 5 วิจบอะไรประมาณนั้นอ่ะนั่นแหละครับ มันทำให้ตัว Mganga จังหวะเข้า fight เนี่ยมันจ่าย damage ออกมาไม่ทันนะครับ แล้วก็ฮิวเพื่อนไม่ทันอีกด้วย ยิ่งโดนตัดเลือดไปยิ่งแล้วเลยนะครับ มันแทบฮิวไม่ขึ้นเลยนะ แล้วในจังหวะเข้า team fight ถ้าเกิดไม่มีตัวค้ำดีๆให้เราสักคนหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ไปไม่รอดนะครับ คือจะเป็นเป้าจุดสนใจเลยคล้ายๆยอนนั่นแหละ เนี่ยระยะ skill ของเราค่อนข้างสั้นนะครับ คือระยะที่เราจ่าย skill ได้ถึงเขาเนี่ยเขาก็จ่าย skill ถึงเราเหมือนกันทำให้เราอ่ะมีโอกาสโดนล้วงได้ค่อนข้างง่าย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ รอ skill ให้เพื่อนได้พอสมควรเลยนะในช็อตเมื่อสักครู่ แล้วเพื่อนเข้ามาซ้อนในจังหวะที่ศัตรูจ่าย skill ใส่เราพอดีนะครับ ก็เลยชนะ fight นี้ไปอย่างง่ายดายเลยก็เนี่ยแหละครับ Mganga damage มันแรงก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใน team fight เราไม่มีโอกาสได้จ่าย skill เนี่ยมันก็สภาพเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่นั่นแหละ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าไม่สามารถขึ้นบ้านศัตรูได้มาเอา Dark Slayer ก่อนนะครับ ในจังหวะที่ได้เปรียบ หลังจากนั้นก็รอเพื่อนเกิดมาให้ครบนะครับ แล้วก็รอเข้า team fight แต่ถ้าเกิดใน fight เราสามารถจ่าย damage ได้ฟรีแล้วก็ได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็น fight ที่ยื้อเนี่ยมันเข้าทางตัว Mganga เลยนะแต่ก็มีโอกาสน้อยนะครับที่เราจะเข้า fight ได้แบบนี้นะเพราะว่าตัวเราส่วนใหญ่จะโดนเพ่งเล็งแบบเป็นพิเศษเลยแต่อันเนี้ยศัตรูก็อยู่กันไม่ครบไม่พร้อมเหมือนทีมเรานั่นแหละแล้วเขาทยอยเข้ามาทีละคนแบบนี้บอกเลยว่าเข้าทาง Mganga สุดๆก็สำหรับตัว Mganga นะครับมันเป็น scale late game แบบค่อนข้าง late เลยแหละต้องมี item หลายชิ้นจริงๆนะถึงจะทำ damage เข้าศัตรูแล้วก็แรงมากๆแล้วก็ฮิวเพื่อนแรงมากๆอีกด้วยถ้าเกิด fight ยื้อมันจะเก่งมากๆนะครับในช่วง late game แต่ใน team fight ปัจจุบันนะครับก็อย่างที่กล่าวไปมันเป็น team fight แบบสายฟ้าแลบนั่นเองก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้เห็นภาพประมาณนี้สักเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ตัวล้วงจัดๆหรือว่าไม่ใช่ตัว burst เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยตัว Mganga ก็เล่นได้นะครับแต่ก็มีโอกาสยากนะครับที่จะเกิดเคสนั้นในปัจจุบันนั่นแหละครับเงื่อนไขมันค่อนข้างยากนะครับก็เลยทำให้ตัว Mganga มันตก rank F นั่นเองแต่ damage รวมของเราก็ไม่ได้แย่นะครับเป็น damage เรื่อยๆเหมือนจะไม่แรงใช่ไหมล่ะแต่จริงๆมันแรงมากนะเนี่ยเทียบเท่าป่าหรือ carry กันเลยทีเดียวก็สำหรับแนวทางการเล่นก็ประมาณนี้แหละก็มันสามารถเล่นได้นะครับแต่ว่าเล่นตัวอื่นจะมีประสิทธิภาพมากกว่าประมาณนั้นละกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นคลิปตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ